มันทำยังไงให้มันไม่เป็น reporting ที่มันน่าเบื่อ มันใช้อีเมลก็ได้หรืออ่านเอาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยขับเรือมา
อืม
ถ้าเกิดว่า meeting เสร็จแล้วมันยังวิ่งเท่าเดิมในเส้นทางเดิมเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นต้องมี meeting
meeting ที่ effective สำหรับพี่ยอดนี่มันต้องมีอะไรบ้างเวลาสอนน้อง
มันก็มี meeting ที่มันเป็นเราเรียกว่า routine meeting แล้วกันเนาะ business unit review อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ไปมี meeting ที่เป็น ad hoc มีเรื่องนี้ขึ้นมาเราต้องคุยกัน discuss เพื่อให้ได้ decision ใช่ไหมไอ้อย่างที่ 2 ไม่ได้ยากมากนักนะไอ้พวก
อืม
ad hoc เนี่ยมันก็คือโอเคมันจะมี topic อยู่แล้วว่าจะคุยเรื่องนี้แน่นอนว่าทุกคน
อืม
expect ว่าอยากได้ decision หรือถ้าไม่ได้ decision อย่างน้อยได้ next step ก็ยังดีว่าถ้างั้นต้องไปหาข้อมูล 1 2 เพิ่มก่อนที่จะ make decision อันนั้นค่อนข้างตรงไปตรงมาว่ามันคงต้องได้ข้อสรุปเป็น decision ไม่ก็ next step ทีนี้ไอ้ meeting ที่เป็น routine เนี่ยมันยากกว่านิดหนึ่งนะเพราะว่ามันทำยังไงให้มันไม่เป็น reporting ที่มันน่าเบื่อที่แบบไม่ถึงต้องคุยกันเลย
อืม
ถ้าไปฟังอย่างเดียวเนี่ยมันใช้อีเมลก็ได้หรืออ่านเอาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะคือไม่มี
อืม
discussion ไม่มี decision making ไม่มี next step ไม่มี
อืม
การ correct หรือว่าการเปลี่ยน course ของเรือ
อืม
ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป meeting ก็ส่งเป็นอีเมลอย่างเดียว ซึ่งบาง business unit อ่ะผมก็ไม่มี meeting ก็บอกผมเป็นอีเมลมาอย่างเดียว อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่เราสามารถทำได้มากไปกว่านี้ หรือว่ามันอาจจะอยู่ในส่วนที่มันค่อนข้างนิ่ง
อืม
แล้วมันไม่ได้มี resource ที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงมันอย่างเงี้ยมันเป็น reporting จริงๆก็เป็นอีเมลหมด
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าโอเคเป็น
อืม
business unit ที่มันมีความเคลื่อนไหวสูงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องมี meeting แต่ทุกครั้งเราก็จะต้อง bring intensity เข้าไปว่าโอเค สิ่งที่ทำอยู่มันถูก คือมันเหมือนเรือที่วิ่งอยู่แล้วกันนะ คือสมมติว่าอ่ะ
อืม
meeting ปุ๊บมันอาจจะต้องมีการ change course ของเรือนั้นอ่ะมันอาจจะถือว่าเป็น meeting ที่ successful ถึงแม้ว่าบอกว่าไม่ change course ไม่เลี้ยวสิ่งที่ทำอยู่มันถูก อย่างน้อยไม่ต้องมีการ double down ถ้าอย่างนั้น
อืมอืม
ง่ายคือขับรถหรือขับเรือมา ถ้าเกิดว่า meeting เสร็จแล้วมันยังวิ่งเท่าเดิมในเส้นทางเดิมเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นต้องมี meeting ถ้าเกิดเอ้ยมันมี meeting ทุกครั้งมันมีการเปลี่ยนหัวหรือเร่งให้มันเร็วขึ้น
อืม
หรือจอดให้มันช้าลงอะไรมีเปลี่ยน
อืม
speed หรือเปลี่ยนทิศทางแสดงว่าโอเคอย่างน้อยที่สุด มันก็มี discussion point มีอะไรที่มันต้องตัดสินใจใน meeting นั้นหรือเปล่า